ขอบคุณคุณน่านนครนะคะ นครทักทายภาวดีจ้า เดี๋ยววันนี้จะไปเก็บสะเดา จะไปเก็บสะเดาวันนี้ เก็บสะเดามาลวกกินกับ ปลาส้ม นี่ลงทางลัดเลย ลงทางลัดลงทางลัด ลงทางลัด ขอบคุณคุณน่านขอบคุณภาวดี ตื่นเช้ามาทำกิจวัตรประจำวัน จ้ะ เมื่อวาน ไปเก็บใบก้ามปูได้มา7 กระสอบเมื่อหลายโอ้ย เป็นปุ๋ยอย่างดีเนาะ ปุ่มปุ๋ยใบก้ามปู นี่ประดมจะไป ไปเก็บสะเดากันต้นข้างบ้าน จะไปเก็บสะเดา มีสะเดามั่นอยู่ต้นหนึ่งขมน้อย สะเดาขมน้อยจ้ะปุ่มปุ้ย นี่ อันนี้หลัง ข้างบ้านประดม จะมีสะเดา ต้นนี้ มันขมน้อยนี่อุ้ยบาน บาน บานบักหลาย โอ้ยวันนี้ต้องเก็บแล้วล่ะเนี่ย จะได้เก็บไปลวกไว้แล้วล่ะ บานเราถิ่มเบิดละปุ่มปุยเอ้ย ถ้าบานแล้วมันจะกินบ่แซ่บ โอ้ วางก่อน วางไม่เสียก่อน เก็บสะเดาจ้าต้นเตี้ยๆปุ้มปุ้ย นี่ ดูดิบานหมดแล้ว เมื่อวานมันดูยังไม่บานเลยดอก นี่ วันนี้จะต้องได้มาเก็บ แล้วก็ลวกไว้ เป็นการถนอมผัก นี่ เก็บสะเดาจ้าเก็บสะเดา สะเดาหวาน ได้อีกแล้ว สวัสดีเจ้าสาวภูทร ประดมต้อยอันพักสะเดา นี่ ผักสะเดาต้นอยู่ข้างบ้านนี่ จะเอามากินกับปนปลาทูแซ่บบุ้มปุ้ยมันขมน้อยน่ะนะ บางคนก็เอื่นสะเดามัน ขมนิดเดียว เมื่อก่อนเนี่ยไปฝากหมูโทรมาถามว่ามีอีกบ่มีอีกบ่ขอกินมึงแล้วแซ่บแซ่บว่าสัตว์ว่า มีจำแจวทอดปลาทู ก็แซ่บ แจ่วบองมัน ผักสะเดาสะเดามัน สะเดามันสะเดามันโอ้ยบางทีล่ะ บาน